สี่สิบห้า จังหวัดคืนนี้รับฝน พื้นที่ไหนฝนยังไม่ตกรอรับ เช็คพิกัดปักหมุดพื้นที่ด่วน คืนนี้ฝนเข้าอีก อุตุประกาศเตือนฉบับที่ แปด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงกีฬาไทยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงแนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ล่าสุดกรมอุตุออกประกาศแจ้งเตือนภัยฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่ในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ โดยในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน แจ้งเตือนภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน บริเวณพื้นที่ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วน ยี่สิบแปด เมษายน ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งเตือนจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมษายน บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี ส่วน สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม ภาคเหนือบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ และขอนแก่น ภาคกลาง สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และลพบุรี เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตก รวมถึงฝนตกหนักและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจาก ยี่สิบเจ็ด เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ ทำให้เกิดแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมา เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน และฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรือเส้นทางที่มีน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ มีข้อจำกัดการระบายน้ำ ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังระยะสั้นได้นะคะ เนื่องจากการระบายน้ำอาจเป็นไปได้ไม่สะดวก และไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันระวังความเสียหาย ที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมถึงดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากบึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตก ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ